ยินดีต้อนรับกลับสู่FeatureCarUpdate วันนี้เราจะเจาะลึกประวัติศาสตร์ออฟโรดที่หาได้ยากและน่าหลงใหล นั่นคือ Toyota Tacoma Offroad X ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รถกระบะคันนี้ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่เป็นตำนานที่ถือกำเนิดขึ้นในยุคแรกๆขององค์การครองความยิ่งใหญ่ของโตโยต้าในวงการออฟโรด Tacoma Offroad X ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สะท้อนถึงวิศวกรรมที่แข็งแกร่งและเครื่องยนต์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังซึ่งผู้ที่ชื่นชอบรถออฟโรดยังคงใฝ่ฝันถึงในปัจจุบัน เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวนี้ซ่อนความลับไว้มากกว่าที่คุณคาดคิดจากรถกระบะในยุคนั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โตโยต้ากำลังทดลองสร้างรถที่สามารถรับมือกับสภาพภูมิประเทศที่คาดเดาไม่ได้ของประเทศไทย ตั้งแต่ทุ่งนาโคลนเส้นทางขรุขระและเนินเขาสูงชัน Tacoma Offroad X ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายหรือการใช้งานในเมืองเท่านั้นแต่มันคือรถออฟโรดที่แท้จริงออกแบบมาเพื่อทดสอบขีดจำกัดทางวิศวกรรมของโตโยต้า แม้ว่าชื่อ ตาโคม่า จะถูกใช้เป็นหลักสำหรับรถรุ่นในสหรัฐอเมริกาในภายหลัง แต่ประเทศไทยก็มีรุ่นพิเศษก่อนวางจำหน่ายที่ผสมผสาน ดี เอ็น เอ ของไฮลักซ์เข้ากับเอกลักษณ์การขับขี่แบบออฟโรดที่สดใหม่ และนั่นคือที่มาของ Offroad X ใต้ฝากระโปรงรถกระบะคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร หรือ สองจุดแปด ลิตร ขึ้นอยู่กับรุ่นซึ่งทั้งสองรุ่นขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ ไม่ได้เน้นที่แรงม้าหรือสมรรถนะที่โดดเด่น แต่เน้นที่แรงบิดความทนทานและความสามารถในการลุยไปได้ทุกที่ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพถนนที่สมบุกสมบัน ทำให้มีระยะห่างจากพื้นและล้อที่มากขึ้นกว่าคู่แข่งหลายรายในยุคนั้นวิศวกรของโตโยต้าได้เพิ่มแชสซีแบบ ladder frame ที่เสริมความแข็งแกร่งแหนบที่ปรับปรุงใหม่และมุมเข้าโค้งด้านหน้าที่ดุดันยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการขับบนเส้นทางวิบากและถนนชนบทที่ขรุขระซึ่งเป็นที่เลื่องลือของประเทศไทย ในด้านรูปลักษณ์ Offroad X ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นแต่เรียบง่าย มีเส้นสายที่เหลี่ยมคมดุดันไฟหน้าฮาโลเจนทรงกลมและรูปทรงที่สูงโปร่งทำให้รถดูพร้อมสำหรับการผจญภัยทุกประเภทบังโคลนหน้ากว้างขึ้นบ่งบอกถึงจุดประสงค์การใช้งานแบบออฟโรดของรถกระบะคันนี้ และกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่เล็กน้อยเพื่อให้ดูสปอร์ตแต่ยังคงความแข็งแกร่ง คุณยังเห็นรถรุ่นหายากบางรุ่นที่ติดตั้งแร็คหลังคา บันไดข้างและไฟเสริมซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ารถกระบะคันนี้ไม่กลัวการขับขี่กลางคืนในป่าหรือวิ่งเทรลในยามเช้าตรู่ ภายในห้องโดยสารเน้นการใช้งานเป็นหลัก ไม่มีหน้าจอดิจิทัลหรือการตกแต่งที่หรูหรามีเพียงแผงหน้าปัดที่แข็งแรงและเรียบง่าย ออกแบบมาเพื่อความทนทานเบาะนั่งแข็งแรงทนทานหุ้มด้วยวัสดุที่สามารถรองรับโคลน ฝุ่นและการเดินทางไกลได้คันเกียร์ธรรมดาวางราบเรียบบนพื้นอย่างสง่างาม จับคู่กับคันเกียร์สำรองสำหรับการควบคุมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อการขับขี่รถคันนี้ให้ความรู้สึกราวกับได้เชื่อมต่อกับท้องถนน ทุกการสั่นสะเทือนทุกการเปลี่ยนเกียร์ทุกเสียงคำรามของเครื่องยนต์บ่งบอกว่าคุณควบคุมทุกสิ่งได้อย่างเป็นธรรมชาติและแม่นยำ แต่เคล็ดลับอยู่ที่ว่า Toyota Tacoma Offroad X ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ของประเทศไทยไม่ใช่แค่การทดสอบพลังออฟโรดเท่านั้น นี่คือก้าวย่างอันเงียบสงบของโตโยต้าสู่รถกระบะรุ่นใหม่ที่พร้อมสำหรับการผจญภัย มันคือการเชื่อมโยงความแข็งแกร่งของไฮลักซ์แบบดั้งเดิม